너무 잘하네요.
มัน
ทำไมน้อย
คาปิบาร่าปะ ใช่ใช่ใช่
เหมือนหมาเหมือนกวางยังไงก็ไม่รู้
ซิเตเลียง น่ากิน
มีขนด้วย
แต่ว่า
แกะ
ผิด มันคือลามะ
ลามา โอ้ ต้องมันพี่ใหญ่ใหญ่พี่ใหญ่ใหญ่
อย่านะ โอ้
โอ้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 
공작새. 공작새. นกนกนกเตมี
อธิบายโอ้โอ้
นี่
ใช่ใช่ใช่
นี่นี่นี่สวย
ใช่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 
สองสาม
ทำสวย
เออ เออ